ก็ปิดกล้องไปแล้วอย่างเรียบร้อยนะคะสำหรับซีรีส์ Sunshine with me นะคะทาง สตูดิโอของพี่จ้านจ้านนะคะก็มาลงอำลาตัวละครเซิ่งหยางนะคะทุกคน น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับ เซิ่งหยางนะคะนำแสดงโดยพี่เสี่ยวจ้านนั่นเองนะคะสำหรับ Sunshine with me นะคะเดี๋ยวเรามาดูคำอำลาเซิ่งหยางกันนะคะอำลาตัวละคร สวัสดีเซิ่งหยางเราไปไหนมาไหนก็ยังเจอฉันรู้สึกเสมอว่าคุณใจดีมากเหมือนกับนักออกแบบในโลกคู่ขนาน มีความฝันในการวาดภาพของฉัน เติบโตขึ้นมาในโลกที่อบอุ่นมีคุณแม่ที่สวยงามและก็มีผู้ใหญ่ที่รักคุณ ฉันชอบความภาคเพียรไม่เปลี่ยนแปลงของคุณและติดตามผู้คนและสิ่งของที่คุณรักอย่างกล้าหาญ ลาก่อนฉันหวังว่าเมื่อเราพบกันใหม่ ดวงอาทิตย์ที่แผดเผาจะอยู่กับฉันและดวงอาทิตย์จะบานสะพรั่ง ก็เป็นการกล่าวลาตัวละครเซิ่งหยางนะคะจากพี่จ้านจ้านนั่นเองนะคะก็จะ เลยนะคะปิดกล้องอย่างเป็นทางการ รอติดตามกันนะคะใน ช่องไอชีอีนะคะนี่จุดพลุกันไปเลยนะคะความน่ารักของทีมงานนะคะ ความเก่งนะคะทีมงานที่แบบสุดยอดมากเลยนะทุกคนแล้วก็มาดูนะคะช่วงที่เขากำลังจุดพลุกันนะคะพี่จ้านของเราก็น่ารักสุดๆเลยนะคะขอบคุณคลิปนะคะจากเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ส่งเข้ามานะคะแล้วก็ขอบคุณคลิปจาก Official นะคะของ Sunshine with me ขอบคุณพี่เซียวจ้านนะคะที่ลงรูปลงคำอำลาตัวละครให้เราได้รับชมรับฟังนะคะ เป็นยังไงคะทุกคนชมความน่ารักของพี่จ้านจ้านของเรานะคะในวันที่ปิดกล้องก็คือเมื่อวานนี้นั่นเองนะคะก็น่ารักสุดๆเลยนะคะ ว้าวอุ้มพี่ไปไปเฮอด้วยนะคะนี่ก็ขึ้นเทรนด์ฮอตเสิร์ชอันดับสี่นะคะของเว่ยป๋อนั่นเองยังไงก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กับพี่จ้านจ้านนะคะแล้วก็แอดมินวันนี้ก็มา ส่งความน่ารักนะคะการ ปิดกองละครนะคะ Sunshine with me ให้กับเพื่อนๆเท่านี้นะคะยังไงก็รอติดตามผลงานของพี่จ้านจ้านที่จะ on air นะคะเดี๋ยวเรารอชมว่า on air กันเรื่องไหนบ้างนะคะปีนี้นะคะสองพันยี่สิบสามก็ลุ้นให้มี on air นะคะสักสองเรื่องสามเรื่องอะไรก็ว่ากันไปนะคะมาเจอกันใหม่ฮะคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะทุกคน
Cause you were mine. Cause you were mine. One day you're next to me. What I got is memories. You brought out the best in me.